อย่าเพิ่งทำแบรนด์ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ สวัสดีครับ ผม เจ บี การตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลายคนตอนนี้ก็อยากจะออกมาทำแบรนด์เป็นของตัวเองใช่ไหมครับ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงระวังไว้เลยนะครับในเรื่องของ branding แล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจจริงๆ แล้วมันมีฟันเฟืองอีกหลายตัวที่จำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร เรื่องนี้สำคัญมากครับหลายคนทำสินค้าออกมาค้างสต็อก หลายคนเป็นตัวแทนสินค้าก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะครับในบางครั้งเนี่ยครับการรู้ก่อนว่าฐานลูกค้าคือใครขายที่ไหนขายยังไงนะครับสำคัญมากสองนะครับในเรื่องของระบบตัวแทนนะครับสำคัญอีกเช่นกันนะครับเรื่องของระบบตัวแทนที่ว่าเนี่ยเป็นการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสต็อกนะครับการตัดสต็อกโลจิสติกก็อยู่ในระบบตัวแทนเหมือนกันนะครับระบบตัดแต้ม on point หรือ member ของตัวแทน ใช้ยังไงใช้ที่ไหนแพลตฟอร์มเป็นยังไงเป็นเว็บแอปหรือเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นหน้าเว็บไซต์นะครับหรือเราคงไม่จดกระดาษมืออยู่แล้วใช่ไหมฮะในเรื่องของการทำตัวแทนฉะนั้นก็ต้องไปดูก่อนว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มอะไรในการเก็บ Data ตรงนี้สามนะครับในเรื่องของขนส่งบางสินค้าเนี่ยต้องเป็นระบบ cold chain เท่านั้นนะครับส่งแบบเย็นค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้นบางสินค้าสามารถส่งได้โลจิสติกธรรมดาแต่ก็จะมีเรื่องของน้ำหนักเข้ามาใช่ไหมครับสินค้าของเพื่อนเป็นอะไรก็ต้องคำนวณในเรื่องของต้นทุนตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ครับจะกลายเป็นต้นทุนแฝงอยู่ด้านหลังนะครับทำให้เราไม่รู้ได้ว่ากำไรที่แท้จริงจะเหลือเท่าไหร่และตอนนี้นะครับที่สำคัญก็มีในเรื่องของขนส่งด่วนนะครับซึ่งขนส่งด่วนเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เลี่ยงไม่ได้ครับลูกค้าก็มักจะอยากได้สินค้าภายในตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับสามชั่วโมงสองชั่วโมงหรือแม้กระทั่งภายในวันนะครับตอนนี้ก็มีหลายเจ้าที่ทำเป็นขนส่งด่วนเพราะงั้นเพื่อนๆก็ต้องดูก่อนว่าสินค้าประเภทไหนที่สามารถรอได้สินค้าที่เราขายบางตัวเนี่ยลูกค้ารอไม่ได้ก็ต้อง match ในเรื่องของความต้องการกับขนส่งให้กับลูกค้าด้วยนะครับสี่นะครับขายที่ไหนออนไลน์หรือว่าออฟไลน์การตลาดก็มักจะต่างกันนะครับก็ต้องดูก่อนว่าสินค้าของเราแล้วก็บริการของเราเนี่ยครับเหมาะสำหรับขายในช่องทางไหนบางสินค้าเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องพึ่งออนไลน์เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเราทำออฟไลน์ดีๆบางสินค้าเนี่ยสามารถเขาเรียกว่า blitzscaling ได้หรือว่าโตได้ค่อนข้างไวถ้าทำออนไลน์เพราะงั้นส่วนนี้ครับก็จะอยู่ในแผนของเราด้วยเหมือนกันและข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากคือเรื่องของ financial นะครับ financial เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าต้นทุนซื้อมาขายไปนะครับต้องคำนวณทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น cost การทำ พี อาร์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่าการตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยครับก็ต้องดูด้วยว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละช่วงเนี่ยครับมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างปกติแล้วก็แนะนำว่าเริ่มทำใน Excel ก็ง่ายสุดนะครับแตกตารางออกมาแล้วก็คำนวณเป็น forecast ก็คือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยครับจะขายได้เท่าไหร่สามารถคำนวณได้ตั้งแต่ยอดที่เราคำนวณเป็นรายอาทิตย์นะครับดูว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมียอดทักเท่าไหร่ปิดการขายได้เท่าไหร่ส่งเท่าไหร่นะครับตีเป็นต้นทุนเท่าไหร่ตีเป็นรายได้เท่าไหร่ตีเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ออกมาเป็นกำไรแล้วก็เป็นคำนวณนะครับในรอบเดือนแล้วก็เป็นไตรมาสต่อๆไปแต่สำหรับใครนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ายังติดแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถทำได้นะครับก็อย่าลืมนึกถึงเรานะครับจริงๆแล้วเรามีทีมงานที่สามารถทำได้ทั้งหมดที่เราเล่ามาเลยสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตาม เจ บี การตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนะครับ